ในป่าลึกของบราซิล มีเรื่องราวหนึ่งที่ยังคงหลอกหลอนผู้คนมานานกว่าครึ่งศตวรรษ เรื่องราวของการหายตัวไปอย่างลึกลับ และการพบศพที่สวมหน้ากากตะกั่วประหลาด มันไม่ใช่เรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องหรืออาชญากรรมทั่วไป แต่มันคือปริศนาที่เชื่อมโยงกับความเชื่อเหนือธรรมชาติ เทคโนโลยีล้ำยุค และคำถามที่ว่าเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลนี้ คืนนี้เตรียมตัวให้พร้อม เพราะผมจะพาคุณดำดิ่งสู่คดี Lead Mask Case คดีที่ยังคงเป็นรอยด่างในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของบราซิล และเป็นหนึ่งในปริศนาที่น่าขนลุกที่สุดเท่าที่เคยมีมา คดี Lead Mask Case เริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าหกหก เมื่อชายสองคน ชื่อมิเกล โจเซ วิอานา และมานูเอล เปเรราดาครูส หายตัวไปอย่างลึกลับจากบ้านของพวกเขาในเมืองนิเตโรยี ประเทศบราซิล ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน และมีอาชีพเป็นช่างซ่อมวิทยุ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ทั้งคู่มีความสนใจอย่างมากในเรื่องของจิตศาสตร์ และการติดต่อทางโทรจิต หรือเทเลพาธี มิเกล วัย ยี่สิบสอง ปี และมานูเอล วัย สามสิบสอง ปี เป็นที่รู้จักในละแวกบ้านว่าเป็นคนที่ชอบทดลองอะไรแปลกๆ เกี่ยวกับพลังจิต พวกเขาเชื่อว่ามนุษย์มีความสามารถที่ซ่อนเร้นอยู่ และพยายามที่จะเข้าถึงพลังเหล่านั้นผ่านการฝึกฝนและการทำสมาธิ มีรายงานว่าทั้งสองมักจะหายตัวไปจากบ้านเป็นระยะเวลาสั้นๆ เพื่อไปทำกิจกรรมส่วนตัวที่ไม่มีใครทราบ ในวันที่หายตัวไป มิกเวลได้บอกภรรยาว่าเขากำลังจะไปซื้ออุปกรณ์สำหรับซ่อมวิทยุที่เมืองริโอเดจาเนโร ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากนิเตโรยีมากนัก ส่วนมานูเอลก็บอกครอบครัวว่าจะไปทำธุระบางอย่าง ทั้งสองออกจากบ้านโดยไม่ได้บอกจุดหมายปลายทางที่แน่ชัด และไม่มีใครคาดคิดว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะได้พบกับมิกเวลและมานูเอลในสภาพที่มีชีวิต ครอบครัวของทั้งสองเริ่มเป็นกังวลเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันแล้ว พวกเขายังไม่กลับมา และไม่มีใครสามารถติดต่อพวกเขาได้ ในที่สุด พวกเขาจึงตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจ ทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มทำการสืบสวนเพื่อค้นหามิกเวลและมานูเอล ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวถูกเปิดเผยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าหกหก เมื่อชายคนหนึ่งชื่อพอโมเซซาซาเมนโต พบศพของมิกเวลและมานูเอล นอนอยู่บนเนินเขาวินเทม ซึ่งเป็นพื้นที่ป่ารกรุงรัง ห่างจากเมืองนิเตโรยีประมาณ สามสิบ กิโลเมตร สภาพศพของทั้งสองอยู่ในท่านอนหงาย เคียงข้างกัน และสิ่งที่ทำให้ผู้พบเห็นตกใจมากที่สุดคือ ทั้งสองศพสวมหน้ากากที่ทำจากตะกั่ว หน้ากากเหล่านี้ถูกตัดเย็บอย่างหยาบๆ ให้พอดีกับใบหน้า โดยมีช่องเล็กๆ เจาะไว้ตรงส่วนตา สภาพของหน้ากากดูเก่าและไม่ประณีต เหมือนถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบ นอกจากหน้ากากตะกัวแล้ว ที่เกิดเหตุยังพบขวดน้ำเปล่า และโน้ตบุ๊กเล่มเล็กๆ ที่มีข้อความเขียนด้วยลายมือ ข้อความในโน้ตบุ๊กนั้นสั้นและเต็มไปด้วยศัพท์เฉพาะที่เข้าใจยาก มีการกล่าวถึง แสงไฟ การรอคอยสัญญาณ และการติดต่อกับอีกโลกหนึ่ง ข้อความสุดท้ายที่เขียนไว้ในโน้ตบุ๊กระบุเวลาประมาณตีสี่ครึ่ง แต่ไม่ได้ระบุวันที่ที่ชัดเจน นอกจากนี้ยังมีข้อความที่ดูเหมือนจะเป็นรายการสิ่งที่ต้องทำ เช่น นำหน้ากากตะกัวมา และรอสัญญาณสุดท้าย การพบหน้ากากตะกัวทำให้เกิดความสงสัย และความหวาดกลัวไปทั่ว ผู้คนต่างก็พากันคาดเดาถึงวัตถุประสงค์ของหน้ากากเหล่านี้ บ้างก็เชื่อว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรืออาจเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางจิตวิญญาณบางอย่าง ตำรวจได้ทำการตรวจสอบศพอย่างละเอียด แต่ไม่พบร่องรอยของการต่อสู้ หรือบาดแผลใด ๆ ที่อาจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต ผลการชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นไม่สามารถระบุสาเหตุการตายที่แท้จริงได้ทำให้คดีนี้กลายเป็นปริศนาที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น นับตั้งแต่มีการค้นพบศพพร้อมหน้ากากตะกัว ก็มีทฤษฎีมากมายถูกเสนอขึ้น เพื่อพยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับมิเกลและมานูเอล ทฤษฎีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ UFO และสิ่งมีชีวิตนอกโลก เนื่องจากความสนใจในเรื่องนี้ของทั้งสองผู้เสียชีวิต และข้อความที่คลุมเครือในโน้ตบุ๊ก บางคนเชื่อว่าหน้ากากตะกัวอาจเป็นอุปกรณ์ป้องกันรังสี หรือใช้ในการสื่อสารกับยานอวกาศ ข้อความที่กล่าวถึงแสงไฟและการรอคอยสัญญาณ ก็ถูกตีความว่าเป็นการนัดหมายกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว อย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใด ๆ ที่สามารถสนับสนุนทฤษฎีนี้ได้ อีกทฤษฎีหนึ่งที่ถูกเสนอขึ้นคือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทดลองทางจิตศาสตร์ หรือการทำสมาธิขั้นสูง บางทีมิเกลและมานูเอลอาจกำลังพยายามที่จะติดต่อกับจิตวิญญาณ หรือเดินทางออกจากร่าง astral projection และหน้ากากตะกัวอาจเป็นอุปกรณ์ที่พวกเขาประดิษฐ์ขึ้นเพื่อช่วยในการทดลองเหล่านี้ แต่ทฤษฎีนี้ก็ยังขาดหลักฐานที่น่าเชื่อถือ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่มองว่าคดีนี้อาจเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม หรือการฆ่าตัวตาย แต่ก็ไม่มีร่องรอยที่ชัดเจนที่บ่งชี้ไปในทิศทางนั้น การไม่พบบาดแผลบนร่างกาย และสภาพศพที่ไม่บ่งบอกถึงการต่อสู้ทำให้ทฤษฎีเหล่านี้ดูไม่สมเหตุสมผลนัก สิ่งที่น่าสนใจคือตำรวจไม่พบสารพิษใด ๆ ในร่างกายของผู้เสียชีวิตในการชันสูตรเบื้องต้น แต่ในปี หนึ่งเก้ ก้าหกเจ็ด มีการเปิดเผยรายงานการชันสูตรเพิ่มเติมที่ระบุว่าพบสารบางอย่างที่อาจเป็นพิษในร่างกายของพวกเขา อย่างไรก็ตาม รายละเอียดเกี่ยวกับสารพิษนั้น ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะทำให้เกิดความคลางแคลงใจมากยิ่งขึ้น จนถึงทุกวันนี้ คดี Lead Mask Case ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ แรงจูงใจในการสวมหน้ากากตะกั่ว ข้อความที่คลุมเครือในโน้ตบุ๊กและสาเหตุการตายที่แท้จริง ยังคงเป็นคำถามที่รอคอยการไขปริศนา เรื่องราวของมิเกล โจเซ่ วิอานาและมานูเอล เปเรรา ดาครูสยังคงเป็นเครื่องเตือนใจว่ายังมีปริศนาอีกมากมายในโลกที่เรายังไม่เข้าใจ บางครั้ง ความเชื่อ ความหวัง และความอยากรู้อยากเห็น อาจนำพาเราไปสู่เส้นทางที่ไม่คาดฝัน และทิ้งไว้เพียงร่องรอยแห่งความลึกลับ หน้ากากตะกั่วที่ถูกพบในป่าลึกของบราซิล กลายเป็นสัญลักษณ์ของคำถามที่ไม่มีคำตอบ และเป็นอีกหนึ่งบทในหน้าประวัติศาสตร์ ของเรื่องราวลึกลับ ที่ยังคงท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสองนักเทเลพาธีที่สวมหน้ากากตะกั่วในวันนั้น มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Darkest Room เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับ คดีปริศนาและตำนานน่าขนลุกจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ Darkest Room